ฝั่งเมนจ๋า ลีลามาค่ะ
เจ้า คือไว้
อืม
นั่นตรงเขตตรงนี้นะครับ ห้ามเข้านะครับ คนเชียร์ได้เต็มที่
เย้ นะครับ เขต 1 อันทีม จื้อทีมหยังครับปี้ ทีมบาฮูฟ้า อ้ายมาสามคน นั่น ชายเล็กเด็ดลาบฝั่งมิน นี่ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์กัน บ่เข้าเขตเนี่ยมีดเต็มนี่ เอาละครับ เขต 2 มันทีมสตรีศรีสยามลาบฝั่งมิน นี่ ต้องบอกว่าสตรีฝั่งมินนะครับ อาวุธคู่ใจของเปิ้นคือมีดนะครับ ทำหื้อนะครับ สามีรักสามีหลงไม่กล้าเกเรนะครับ และต่อด้วยเขต 3 โอ้ ไปไหนเนี่ย อ๋อ ลากเอาเขียงก็พี่จะได้อะ เหลือ 5 นาที เดี๋ยวเรา เอา เขต 3 พ่อบ้านศรีทรายมูล เอา อันนี้แสดงว่าเปิ้นเยียะกับข้าวหื้อเมียเปิ้นกิ๋น ป้อบ้านใจเด็ด นี่กำมีดไว้นะครับ ถึงเวลาปะเมียวางก่อนนะครับ และเขต 3 เป็นทีมลาบรำมีดคู่เนาะ เอามีดสำรองมาตวยอะแม่เนาะ แล้วไอ้บ่าวมาตวยก็หา ไอ้บ่าวไปไหน อ๋อ หันกำมีดก็อยู่ตวยละ อ๋อ มาตังเขต 4 ครับ มาตังเขต 4 เขต 4 ลาบคือเวียง ประตูเชียงใหม่ แม่ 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 อันนี้จื้อทีมเนาะ ลาบคือเวียงแปลว่าหยัง อ๋อ ลาบ อ๋อ ผมคนเมืองป๋อมเนาะ ลาบคูเมืองอี้เนาะ ตอนนี้เห็นกับเครื่องเคียงจีนไปไหนหา
ครับ
เอา
ท่านผู้อำนวยการสำนักบอกแล้วว่า ตอนนี้พร้อมที่จะลาบแล้ว
พร้อม
แต่ว่าต้องตรวจก่อน
ตรวจก่อน
เดี๋ยวทีมงานเทศบาล 8 บ้านใหม่นะครับ เอาจ้างมาเลยครับ
อ๋อ เดี๋ยวเขาจะตรวจสอบคุณภาพนะครับ
ใช่ครับ อุ้มจ้างมาเลย ตั้งแต่เขต 1 เขต 1 4,000 บาท
โอ้ 4,000 นะครับ พร้อมถ้วยรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 2 3,000 พร้อมถ้วยรางวัลครับ
รางวัลด้วย
รองชนะเลิศอันดับที่ 3 2,000 พร้อม 2,000 พร้อม 2,000 รองชนะเลิศอันดับ 4 เงินรางวัล
1,000 บาท
นะครับ มันหน้าเข้ากันนะครับ 30 คะแนนนะครับ และที่สำคัญ
ความสะอาด เอาก่อนเลย จริงๆ แล้วหน้านี่เนาะ ฮ้อน
มันฮ้อน
จิ้มแล้วก็คั่วให้หน่อย
ปรุงสุกดีกว่า
ตอนนี้เป็นการ พ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้เป็นการจั่งจิ๊นนะครับ เขาจะซื้อพร้อมกัน 2 กิโล อย่าลืมว่า
ต้องทำประจังนะครับ บ่ต้องแล้ว
บ่ต้องแล้วครับ
บ่ต้องแล้วครับ
ทีนี้
นี่ เป๊ะ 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 เป๊ะเลย
เลยซ้ำก็
เอา
อันที่เลยใส่ให้กรรมการที่
อันตี้เลย อันตี้เลยกรรมการถ้วยพิธีกรสองถ้วยนะครับเนาะ พี่นงเนาะ
อ๋อ นี่ก็ 2 กิโลเป๊ะเลย
เป๊ะ เป๊ะเลย
โอ้ 3 กิโลป๋าย
3 กิโลป๋าย เอาออกให้พิธีกรหน่อย 2 โลพอดีนะครับ อันนี้ โอ้ เอา
ป้อ
ปอด โห เอา 2 โล หนึ่งจ้า ขอเสียงหน่อยจ้า เอา
มา
เขต 2 จ้า ขอเสียงหน่อย สุดยอดนะครับ และขอเสียงชุมชนเขตที่ 3 หน่อยจ้า ไอ้ยะ ขอเสียงชุมชนในเขตที่ 4 หน่อย โอ้ บ่ได้ยิน บ่ได้ยิน เอาใหม่ เอาใหม่ เอารอบ เอารอบ เขต 4 จ้า ขอเสียงหน่อย บ่เอารอบแล้วเนาะ เดี๋ยวกองเชียร์เขต 1 ออกมาเชียร์หน่อย
ขอเพลงสนุกสนานเต็มที่เลยครับ เรื่องรสชาติเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้เรื่องลีลานะครับ ความคิดสร้างสรรค์
สุขอนามัย และที่สำคัญนะครับ ทุกท่านมีเวลา 20 นาทีครับ กองเชียร์ กองเชียร์
โอ้โห เต้นเลยครับ เอากองเชียร์
กองเชียร์ เขต 3 จ้า และเขต 4 จ้า
ระวังหวยมือ
โอ้ มือลากครับ ระวังนิ้วหน่อยนะครับเนอะ ถ้านิ้วมือนี่บ่นับนะครับเนอะ
ลากศูนย์นิ้ว
โอ้โห และที่สำคัญนะครับ มีดของมือลาบแต่ละทีมครับ ผ่านการปลุกเสกมาแล้วนะครับ
แกงอ่อมครับ แกงอ่อมเริ่มพร้อมกันเลยนะครับ
เอา แกงอ่อมจ้า แกงได้เลยจ้า
แกงได้เลยครับ
เอาละ
เอานะครับ ถ้ากองเชียร์ได้เงียบนะคะแนนก็จะเงียบเด้อ กองเชียร์เด้อ
ถ้ากองเชียร์
เขต 1 จ๋า เขต 2 จ๋า อย่าแผ่ว อย่าแผ่ว
สอบถามคุณออฟแฟนได้นะครับ ว่าเป็นถูกกติกาบ่เด้อ
เจ้า โอ้โห เขต 4 ออกลีลาขนาดเลยนะเจ้า
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้น อันนี้ขนาดกำลังเริ่ม
ลาบคนไหนมาซอยก้น คะแนนตกอ่ะ
โอ้โห
ลาบมาซอยก้น คะแนนตกเออ
โอ้โห ฟังมิ่งซอยใหญ่เลย
อันนี้เขตอย่าง เขต 2 เอายงไปดิ
โอ้โห โอ้โห พอเจ้าสรุปได้เอาในลีลา
ขอดูไว้รางวัลนะครับ
โอ้โห สามจ๋า อย่าลืมลีลาจ้า
กองเชียร์จ๋า เด้อ เก็บแฮงไว้บึดเน่อ การเอาไปตั้งไหนแล้วครับ กรรมการเอาอยู่ไหนแล้วครับ
ท่านธัญรัตน์ ชาวเหนือครับ หนึ่ง ลีลา กองเชียร์
ครับ มาถึงขั้นต้องพ่นไฟนะครับเน่อ นะครับ เอาพอหอมปากหอมคอ ผู้ช่วยสามารถนะครับ เป็นลีลาแทนได้นะครับ
ถูกต้องครับ
เวลาจัดครับ และที่สำคัญ ของครับ แกงอ่อมตวยหนา โอ้โห เนาะ ของคนสูตรลาบ โอ้โห เข้าท่าครับ
ถ้าถือว่าเฉือนกัน 0.5 คะแนน
โอ้โห ได้ 100 คะแนน และ 5,000 บาท เกตของแกงอ่อมนะครับ ก็คือในส่วนของรสชาตินะครับ 30 คะแนน การตกแต่งเครื่องเคียง 30 คะแนนนะครับ ความสะอาด 20 คะแนน ความคิดสร้างสรรค์ 10 คะแนน ตกเวลา 10 คะแนน นี่ และที่สำคัญนะครับ เครื่องเคียงจะต้องจัดขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องชุมชนเรานะครับ ได้มาร่วมสนุก และตอนนี้เหลืออีก 5 นาที อันนี้เราก็จะพยายามไปรบกวนสมาธินะครับ ของความสะอาดในเรื่องของแพทย์ ครับ
ถ้าเสร็จแล้วจัดเตรียมเครื่องเคียงเลยนะครับ ก็จัดแต่งไว้ตรงที่จุดตัวเองนะครับ แล้วก็กรรมการ
ต้องบอกว่านะครับ เป่า ครับ เอาละ เอากองเชียร์เลยจบละ เขต 2 จากขอเสียงหน่อย ทดสอบ ตอนนี้นะครับ 1 นาที ไม่ว่าจะเป็นลาบหมูลีลาและแกงอ่อมนะครับ
ใช่ครับ
จัดจานเลยครับ ไปนะครับ อีก 10 คะแนนนะครับ นับถอยหลังแล้ว
แจ้งคณะกรรมการนะครับ ทุกทีมตรงเวลานะครับ
ลาบอร่อยต้องสะอาดถูกสุขอนามัยครับ
เอาไปตวยเด้อแม่ เอามาไว้ตวย
อันที่เหลือไปตวยหมดนะครับ แม่ การพูดถึงพ่อแม่ลาบ เอาทีมดอยเขาควายนะครับ ไปเต้นนะเด้อ เวลาไปถึงเด้อ ไอ้เดี๋ยวเรียบร้อย ไอ้เดี๋ยวลาบไอ้มาถึงเด้อ โอ้โห มันพูด
มาครับ เชิญเลย
นะครับ ทีมชุมชน
ครับผม ขอถ้วย
เดี๋ยวมาหาจ้ะ